ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ ร่วมรับผิดชอบ จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ส่งผลให้โรงเรียนละลมวิทยา ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ และมีผลการดำเนินงานในด้านต่างๆที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง รางวัลชนะเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับประเทศ รางวัลดีเยี่ยม นวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีมาก ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ศรีสะเกษยโสธร ให้เป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ด้านชุมชนต้นแบบ Soft Power นายเฉลิมชัยศรีชัย รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบก Awards สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด จำนวน ยี่สิบหก เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง รางวัลจากการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่ง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง จากกีฬาเปตอง และเหรียญเงิน จากการแข่งขันเปตองคู่ผสม จากการคัดเลือกตัวแทนภาคสาม และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ครู บุคลากร โรงเรียนละลมวิทยา ยึดหลักสามเต็มในการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา คือ เต็มใจ เต็มเวลา เต็มศักยภาพ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนละลมวิทยา มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ได้อย่างมีความสุข